นี่ถือว่าสุกไหมครับ
สุกครับผมเพราะว่า อันนี้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับผมลอง ได้ feel หนึ่งหวานหวาน ก็สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพวกเราแคมป์โง่ๆกับทีมงานโสตายสองคนนะครับผม วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่ผาสิงห์นะครับผมอยู่ที่บ้านผาสิงห์นะผมก็เป็น ของง่ายๆนะครับ ของก็เรียบง่ายครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่พอยัดมอเตอร์ไซค์ได้ก็ยัดเข้ามาเลยมีกระทะโคเรียคิงเนี่ยนะกระทะพับจี เอาไว้กันกระสุนแล้วก็เวฟนรกของเรา
รถบ้านๆครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
There is no future. Oh yeah. City makes me feel sick, yeah. People be
ขนาดนี้นะครับผม <laughs> ท่อขาดเรียบร้อยแล้วครับผม
ท่อบินครับ
โอ้โหสำหรับทริป คนโสดตายของเรา แล้วก็กระทะ โคเรียคิงน้อยๆกับสภาพฝนที่ตกนะครับ
คือต่อไปต้องขับอย่างนี้ใช่ไหม เอาตีนรัดท่ออย่างนี้ใช่ไหม
เวลาบ่มีอะไรมัดเลยบ่ ขนาดนี้ครับจะทำการ ร้อยห่วงร้อยลวดนะครับผม
มันเป็น กล่องของพวงกุญแจครับ
ขณะนี้ผมก็ โบกรถนะครับผมเพราะว่าเราค่อนข้างอยู่ที่เขตที่อันตรายแล้ว save ความปลอดภัย เอาไว้ก่อนนะฮะ
เอาอย่าว่าหักด้วย เอาครีมมาหน่อย มารัด
เรียบร้อยครับกับการ ยึดท่อแบบ DIY ระวังลวดขาดนะครับผม โอเคสำหรับตอนนี้เราก็ซ่อมท่อเสร็จแล้วนะผมก็กำลังจะเดินทางกันต่อนะฮะ
โอ้โห เกือบแล้วครับ เกือบได้ถอดท่อ
<laughs> แวะกินข้าวลิงนิดหน่อยนะ ยางหนามนะครับยางหนาม ตอนนี้ก็มาแล้วนะผม ยูฮู อันนี้ก็เป็นจุดทางขึ้นผาสิงห์นะครับผม ทางก็จะวิบากนิดหน่อยนะผม
อันนี้กลับไปที่แคมป์ของเรานะครับ รู้สึกว่าโลตรงนี้ไม่ โอเคเท่าไหร่
Kiss my family, left my friends, live my life before it ends. I got away. I got up, I Out, I got away. I got up, I got out. Rock and roll, LSD. Don't forget fucking in the streets, just like John.
ครับผมแล้วก็มาถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์กันแล้วผมกำลังจะเคลียร์โหลดสัมภาระแล้วก็เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับผม ก็บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ก็เย็นสดชื่น
อากาศดีครับ เย็นสบาย โชคดีด้วยที่มาแบบหลังฝนตกด้วย
นี่ถ้าเกิดมาตอนฝนตกโอ้โหเละ
แล้วแบบมีหมอกบางๆ ลมเย็นๆ โอ้โห สวรรค์ของนักเดินทาง
Very good ก็ตอนนี้ก็อยู่บริเวณแถวมันจะเป็นจะเรียกว่าหน้าผาได้ไหมมันนิดหน่อยอะตรงเนี้ย ก็เป็นที่ที่แบบนั่งชมวิวนั่งอะไรได้เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง ผมเรียกมันว่าวิวร้อยล้านมันต้องปีนนิดหน่อย แต่เดี๋ยวต้องไปตอนเช้าแล้วกันตอนนี้น่าจะอันตรายเกินไปเพราะว่ามันเข้าไปค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงเดี๋ยวขอ จัดอุปกรณ์จัดสัมภาระให้มันเรียบร้อยแล้วเจอกันนะครับผม
ตอนนี้มีวัวมากวนครับ ประมาณ 5-6 ตัว เป็นไงครับ
อะไรงั่วครับ เก็บฟืนเก็บฟืนคนเก็บฟืนนี่ ส่วนใหญ่จะทำกับข้าวกันนะครับผม
วันนี้เมนูอะไรครับ
สเต็กครับผม
สเต็ก
ตั้งใจว่าจะซื้อพวกผักมาทำเป็นกับแกล้มแต่ว่าไม่มีเวลา มันกระชั้นชิดเกินไปขอเป็นสเต็กเพียวๆแล้วกันนะฮะ
จัดไปครับ
ครับผมสำหรับเมนูวันนี้ครับเราก็จะทำเป็นสเต็กเนื้อสันคอหมูนะครับผม ที่เราซื้อมาจากตลาด ช่วยกันอุดหนุน พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับผม มา ทำความสะอาดมือล้างมือเรียบร้อยนะผมเพื่อความสะอาด และ เป็นมาตรฐาน ผมจะทำการหั่นและ หมักในอีกไม่ช้า ครับแล้วก็ทำการหั่นเสร็จแล้วนะผมเป็นเนื้อชิ้นพอดีคำแล้วก็เราก็จะทำการหมักนะครับ ซึ่งเราก็เตรียม อันนี้คือซอสหอยนะครับผม
ซอสหอยนางรม
ซอสหอย หอยยังวะ แย่จริงๆ
มุกไม่เตรียม
นะ
อั
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
นนี้คืออะไรครับ
น้ำจิ้มครับผม
อ๋อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตอนแรกจะทำเป็นซอสเกลลี่แต่ว่า หาของไม่ทันนะครับ
โอ้โหของไม่ครบ
แล้วก็นี่ครับ
อ๋อนี่ผง
ใส่ไหลแซ่บไหล
แป้ง
ใส่ไหลแซ่บไหล ใส่ไหลแซ่บไหล โอ้ยหัวโอกบอกเลยตื้นอันนี้คือพริกไทยดำนะผม ไล่ทิป ยังไม่สปอนเซอร์นะครับเข้าได้นะผม <laughs> มาทุกคลิปแน่นอนกับเมนูพวกสเต็กที่ใช้พวกวัตถุดิบอย่างเงี้ย
ขาดแคลนมาก ต้องการสปอนเซอร์
เดี๋ยวเราจะไปทุกที่ทั่วไทยแล้วติดตามกันเรื่อยๆนะผมกับ ทีมงาน
อันนี้เป็นการแบบ บดพริกไทยแบบ ไม่มีอะไรบด
ใช่
ปกติเขาจะซื้อแบบเป็นขวดกัน
แบบ บิด
<laughs> แต่เราทำไมซื้อแบบนี้ครับ
บ่มีเงินครับ
<laughs>
ครับมีดทุกอย่าง20 บาทเขียงทุกอย่าง20 บาท ทุกอย่างนี่คือ ของถูกนะผม เราแบบมาแบบประหยัดนะผมไม่ได้แบบต้องหวือหวาอะไรมากนะครับผม
ไม่ใช่นะไม่มีตังค์
บ่มีเงิน <laughs> ใส่เข้าไปครับผม นะใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดนะครับผมทำการหยุม
เป็นคนที่แบบ เป็นสายแคมป์ที่แบบแคมป์ประหยัดมาก เราเน้นแบบ พอดีพองาม
ทำอะไรอยู่ครับ
เราจะมา DIY ตะเกียบ
<laughs> ตะเกียบแบบจำเป็นนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
ลืมเอามา ถ้าจะพกช้อนส้อมก็หนักรถนะครับผม
เราต้องแบบ ไล่เบารถให้ได้ที่สุดครับ เพราะว่าเพื่อที่จะแบบ ให้รถมันวิ่งได้ดี เพราะว่าเราคิดไว้แล้วว่าในป่ามันต้องมีไม้ไผ่อยู่แล้ว
ถ้าเกิดไม่มีไม้ไผ่อะเอาไม้อะไร
ก็ไม้อะไรก็ได้ครับที่แบบเล็กๆครับ
ไม้แกล้งขี้ <laughs> เรา
นี่ฮะ อย่าไปคิดอะไรเยอะครับ แค่มัน คีบได้กินได้อิ่มพอครับเราไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรมาก นี่ครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ลบคมนิดหน่อย แค่นี้ก็เป็นใช้ได้แล้วครับ
ครับผมแล้วก็จะทำการพลิกนะครับผม ว้าวไม่ <laughs> ขาดได้ไปแล้วตะเกียบ
เมื่อกี้ใช้เวลา จะทำตะเกียบ
ทำตะเกียบ
เรียบร้อยเลย
ขออนุญาตเปลี่ยนแก๊สนะครับแก๊สหมด <laughs> เราเปลี่ยนเป็นกระป๋องตรงนะครับผมมาตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับผมสำหรับ
อ๋อได้ที่คือไม่
แมนครับเกรียมเลย
<laughs>
เนื่องจากว่าเราไปทำหลายอย่างแล้วผมก็ ทิ้งไว้ก็ไม่แล้ว
ไม่นี่คือข้อแก้ตัว
แย่จริงๆมาครับผมขึ้นเขียง ฝั่งนี้น่าจะดูดีกว่า
อยู่ในป่านะครับแต่ว่าได้กินของแบบนี้คือ ที่สุดแล้ว
ก็ได้เวลาหั่นแล้วนะผมว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือเนื้อหมูนะครับสำคัญเนื้อหมูนะทำอะไรต้องปรุงให้สุกนะครับเดี๋ยวจะมี เป็นพยาธิหูดับนะผมอันตรายมาก ย้ำครับผมสำหรับสายแคมปิ้งครับเนื้อหมูทำให้สุกนะครับผม
ถ้าไม่สุกเหรอครับ
ไม่สุกก็ดิบสิครับ
ไม่สุกก็เสาครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าสุกไหมครับ
สุกครับผมเพราะว่า มันขาวละมันไม่มีเลือดละเลือดมัน เนี่ยมันไหลออกมาอยู่ในกระทะหมดแล้วเนี่ย
แล้วถ้า พวกไอ้เป็นเนื้อวัวอย่างเงี้ยถ้าเป็นมีเดียมเขาดูกันยังไงครับ
ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็อันเนี้ยคือแบบ คือ rare อันนี้คือ
มันจะนิ่มๆ หน่อย
medium rare ใช่เราจะจิ้มเนี้ยมันจะ แบบความแข็งของเนื้อ
ๆครับ
อันนี้คือเกือบ well done ละ medium
ครับ
อันนี้คือ well done คือสุกจ๋ามันจะแข็งแข็งโป๊กเลย
แล้วประมาณไหนที่แบบคนเพิ่งหัดกินเนื้อจะกินได้ครับ
ซอยจุครับผม
ซอยจุ นะครับ
the best เลยครับผมต้องลองดูนะครับ
ซอยจุนี่มันของโหดนะครับ <laughs> อันนี้ทำอะไรครับ
ทำถ้วยน้ำจิ้มครับผม DIY ง่ายๆ จาก ของเหลือใช้ อย่าลืมนะครับผมไปแคมปิ้งที่ไหนอย่าลืมรักษาความสะอาดนะครับผมเก็บขยะให้เรียบร้อย ขยะบางส่วนสามารถเอามาทำเป็นอุปกรณ์ได้ก็
เป็นแก้วก็ได้เป็น
ใช่ครับผม
ถ้วยน้ำจิ้มก็ได้นะครับ
ครับเราก็จะมาชิมกันนะครับผม เป็นจังไดเราจะชิมแบบเปล่าๆก่อนนะ
เป็นไงครับ
ขมครับ
ขมอะไร
คุณเล่น โอเค
<laughs>
มันพอดีกินนะแบบ ลื่นคอลองจุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะผมลองดู ได้ feel หนึ่งหวานๆออกสดชื่นสดชื่นนิดนึง
ถือว่าผ่านไหมที่เราแบบอยู่ในป่าลึกแบบนี้
ผมว่าคุ้มนะครับ
ได้กินแบบนี้
ใช่ มันโอเคเลยแหละสำหรับการที่เรามาแคมปิ้งแล้วมีอะไรกินแบบเนี้ย
โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะครับหิวมากตอนนี้ เจอกันครับ
ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสามสิบ สี่ทุ่มครึ่งพอดีนะครับผมหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็ กินน้ำมะตูมเสร็จแล้วก็น่าจะต้องพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดู
น้ำตก
วิวอีกใช่ดูวิวแล้วก็มีน้ำตกอีกที่หนึ่งเป็นน้ำตกลับๆนะครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป อาบน้ำที่น้ำตกกัน
ใช่แล้วเราจะดูกันว่าน้ำตกมัน <laughs> น้ำมันใสหรือยังว่าผมมารอบก่อนอ่ะน้ำมันค่อนข้างขุ่นเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะครับผม
น้ำป่า
ใช่ใช่ ก็เป็นน้ำตกที่แบบ ลับๆอ่ะไม่ค่อยมีคนไปเพราะว่าทางที่เข้าไปได้คือแบบต้องเป็นแบบมอไซค์เอนดูโรนิดหน่อย รถเล็กรถทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอนเพราะว่ามันมี พื้นที่ชันแล้วก็มี ธารน้ำไหลตลอด โอเคสำหรับวันนี้ก็ คืนนี้ก็ เจอกัน
ฝันดีด้วยน้ำมะตูม มาพี่
<laughs> โย่
ทำไป
จวด
ฝันดีครับทุกคน
Good night เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
Searching on you, for my life. Oh, I never chase a light. I would rather pay the price for have a see like. Yeah, I mean anything I have. Calling me crazy, going off city, drive it out my spotlight. Rolling with the team who you try to be, the only thing I know. I hold this, but you let go my soul. Searching on you, for my life. Oh, I never chase a light. I would rather pay the price for have a see like. Yeah, I mean anything I have. Calling me.
ครับผมก็ตื่นแล้วนะครับกินกาแฟกันนะครับผมจะได้แรงเก็บของนะครับ ครับผมเราก็จะมานำเสนอวิธีการล้างกระทะแบบง่ายๆสำหรับสายแคมป์นะครับก็คือกระทะเลอะๆไม่มีซันไลต์ไม่มีน้ำยาล้างจานนะครับผม นี่ครับเปิดไฟ เผาให้มันร้อนครับผม โอเคครับแล้วเมื่อเรารอกระทะเดือดนะเราก็เนี่ยเทน้ำเลย คั่วหนึ่ง
เกลี้ยงเลย
กิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็เททิ้งเลยครับ ทำแบบนี้ประมาณ 2-3 รอบครับผม2 รอบ เกลี้ยง ครับผมแล้วเราก็จะพาไปดูวิวร้อยล้านกันนะครับต้องเข้าไปในป่าด้านใน เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับผมแล้วก็มาถึงทางลงไปนะครับผมก็จะเป็นทางเอนดูโรนะครับผมตรงนี้จะเป็นที่ที่เขาแข่ง ใช้แข่งเอนดูโรกันครับ แต่เราไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นเราก็จะเดินลงไปนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยว ร่องรอยจากการ ปีนของรถเอนดูโรนะฮะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ทำ mark ครับเดี๋ยวหลง ลงเนี่ยครับ ไม่ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยว
ยังไงก้อนนั้นไง
เนี่ยนะ
ครับผมแล้วก็มาถึงที่วิวร้อยล้านกันแล้วนะครับผม โอ้วิวสวยมาก เนี่ยบางกลุ่มก็จะ ไต่ตอกแตกตอกแตกขึ้นไปแล้วก็ปีนไปถ่ายรูปบนหินก้อนนั้นนะครับ สำหรับคนที่กลัวความสูงก็แนะนำว่าอย่าครับอันตราย ตรงนี้ก็ได้วิวสวยเหมือนกันนะตรงนี้ปลอดภัยกว่า safe กว่ากันเยอะเลย
สุดยอด สวยมาก
ต่อไปเป็นการกลับรถนะครับผมกลับไปรถนะไม่ใช่กลับรถแบบยูเทิร์นนะ โอเคครับต่อไปเป็นการเก็บของนะครับผมเราจะไปน้ำตกกันนะครับผม สำคัญนะครับผมเวลามาแคมปิ้งไปที่ไหนก็ตามนะครับผมเรามายังไงเรากลับอย่างนั้นนะครับขยะทุกชิ้นนะครับผม ช่วยกันครับผมเก็บกลับทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็กองไฟครับถ้าเกิดเราก่อไฟก็ ก่อนกลับก็ดับไฟแล้วก็เช็คดีๆว่าไฟสนิทเราดับไฟสนิทหรือเปล่านะครับผม ครับขยะครับบริเวณที่พักของเราหรือว่าอาจจะมีแบบปะปนอยู่แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดนะผมเพื่อที่ว่า จะเป็นสิ่งที่ดีงามนะผมทำตามต่อๆกันเราจะได้มีที่หน้ากางเต็นท์หน้าแคมปิ้งนะครับผม ครับผมแล้วก็เก็บของประมาณเกือบ 90% แล้วนะครับเหลือเคลียร์ขยะตอนลงไปนะครับผม เป็นไงครับ
ดีฮะ
<laughs> ก็วันนี้เราก็มีการแบบ จัด pattern ของสัมภาระใหม่นะครับก็จะรู้สึกว่าแบบดูแบบไม่เกะกะเหมือนเมื่อวานแบบเป็น รีบร้อนเลยแบบจัดสัมภาระไม่ดีเท่าไหร่นะวันนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อนะครับผมเป็นไงก็ติดตามกันครับผม
นี่นะครับ เกลี้ยง ขยะชิ้นเดียวไม่มี เหมือนที่มันเคยอยู่ตามธรรมชาติ
ครับผมตอนนี้เราก็แวะกินข้าวอยู่นะกินก๋วยเตี๋ยวจากที่ลงมาจากผาสิงห์นะครับต่อไปว่าจะไปน้ำตกตอนแรกคิดว่าจะไปทำกับข้าวทำอะไรกินที่นั่นแต่ว่า มันจะเสียเวลาไปตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว ก็เกือบจะ11 โมงแล้วก็ต้องทำเวลานิดหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันน้ำตกครับผมเดี๋ยวผมพักกินข้าวก่อน ครับผมแล้วก็มาถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะผมสภาพทางเข้าก็ต้องเป็นแบบออฟโรดนิดนึงแล้วผม ไปกัน แล้วก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่วันนี้น้ำค่อนข้างใสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขนของแล้วก็ไปลุยกัน โอเคครับตอนนี้เราก็เอาสัมภาระลงแล้วเรากำลังจะเดินมาที่น้ำตกกันนะครับผม
เปลี่ยนเกิบครับเปลี่ยนเกิบ
ครับผมต้องมีเปียกๆกันบ้างนะครับวันนี้ ไปกัน ทางลงก็ค่อนข้างลื่นนะครับผมอันตรายนะครับผม เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับ วันนี้น้ำใสแล้วก็น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
เอา
บรรยากาศดีมากครับผมกินน้ำโค้กนะครับผม น้ำเย็น อาบน้ำกันหน่อยหลังจากที่เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำกันนะฮะ
เหมาลานอีกแล้วครับ รู้สึกว่าเป็นคนสะอาดทันที หลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำ1 วันเต็มๆ
เป็นไงบ้างครับผม
ดี ที่สุด เป็นสบาย
<laughs> โอ้ ที่เห็นท่อน้ำนี่ครับก็คือ ชาวบ้านเขาเอาท่อ มาดักให้น้ำเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไหลลงแล้วมันไหลไปตามท่อนะครับ มันก็จะไหลไปดูแล้วก็เอาไปใช้ตามครัวเรือนนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เจ๋งมากนะครับผมแบบ มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีเพราะว่าอยู่เนี่ยน้ำน่าจะไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็จะเอาท่อมาดักเอา แทงทะลุตรงหินน่ะ แล้วก็ปล่อยไหลเข้าบ้านเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเดี๋ยวสักพักผมจะพาเดินมาด้านล่าง
รู้สึกยังไงบ้าง โคตรฟิน
ครับผมวันนี้ก็กำลังเก็บของกำลังจะกลับนะครับผม สำหรับที่วันนี้โอเคมากเลย อย่าลืมนะครับรักษาความสะอาดนะครับไปที่ไหน อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพฟันที่ดีนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เก็บของเสร็จแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ครับผมเนี่ยสัมภาระของเราก็เก็บขึ้นรถเรียบร้อยขยะนะครับผมอย่าลืมนะครับผม
นี่ครับ เก็บขยะด้วย
มายังไงไปอย่างนั้นถ้าเกิดแบบเจอที่มีอยู่ก็ถ้าเกิดช่วยกันเก็บได้ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผม เราจะได้มีสถานที่ธรรมชาติสวยๆได้มาท่องเที่ยวกันนะครับผม
ถูกต้องครับ
โอเคไว้เจอกันครับผม
Fucking quit. Kiss my family, left my friends, live my life before it ends. I got away. I got up, I got out, I got away. I got up,
เมื่อกี้ก็เข้าด่านมานะครับผม <laughs> โดนพี่ตำรวจเรียกนะครับผมก็ตรวจตอนแรก
โอ้โห
ก็จะเจอไม่มี
รถก็ไม่ค่อยจะถูกกฎหมายเท่าไหร่นะ
ทะเบียนอะไรนะครับผม ก็จะ พอพี่ตำรวจเขาขอดูใบขับขี่นะฮะ ผมก็เลยเอาให้พี่เขาดูนะครับ
พี่เขาถามว่าไงนะ
มีเงินจ่ายค่าปรับบ่ลูก แล้วดูครับ
ตำรวจเจออยู่เท่าไหร่เนี่ย3
พี่เขาบอกว่า
บาท 4 บาท
3 บาท 4 บาทพี่เขาบอกว่าขับรถดีๆนะลูกนะครับก็ขอบคุณพี่เขามากครับผม
ไปซะลูกซะที
ครับผมแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะผมก็ทำการเคลียร์สัมภาระ โหลดทุกอย่างลงเรียบร้อยแล้ว เราจะแยกย้ายกันสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมเจอกันทริปหน้าครับผม
เดินครับ